พี่อ้อม
ว่าไง
คนล้างรถล้างรถตั้งแต่เช้าแล้วพี่เขาบอกเขาล้างไม่ออกพี่มีน้ำยาล้างรถมั้งไหมพี่
เอ้าทำไมมันไม่บอกแล้วมันเอาอะไรล้างวะ
ไม่รู้น้ำยาอะไรขวดเหลืองๆพี่
โถ่เอ้ย เดี๋ยวไปบอกมันเลยนะว่าที่เราอ่ะมีโฟมล้างรถแบบไม่ต้องถูเป็นโฟมสลายคราบเลย ไอแอนหยิบน้ำยามาให้ดูดิ นี่ไงแอดเนี่ยอย่าไปบอกมันนะเนี่ยว่าที่เราอ่ะมีน้ำยามันเป็นโฟมสลายคราบฉีดพ่น ทิ้งไว้สักหนึ่งสองนาทีแล้วก็น้ำฉีดล้างได้เลยไม่ต้องไปถูเดี๋ยวนี้เขาหมดสมัยเป็นถูรถแล้วเอาเดี๋ยวเอาไปให้มันลองใช้ดิ เอา
ได้พี่ หยุดเลยพี่หนูไปขอมาให้แล้วโฟมล้างรถแบบไม่ต้องถู
เอ้าแล้วมันใช้ยังไงอะ
อ่ะพี่อ้อมมาพอดีเลยเดี๋ยวให้พี่อ้อมอธิบายให้ฟังแล้วกัน
อ่ะอันนี้มันเป็นโฟมล้างรถแบบไม่ต้องถูเลยอันเนี้ยมันใช้ใส่ขวดโฟมผสมหนึ่งต่อห้าไปเอากระบอกโฟมมาเดี๋ยวผสมให้ดู อันนี้นะเป็นน้ำยาสูตรเข้มข้นนะเคลือบเงาในตัวเป็นแว็กในตัวนะนี่เดี๋ยวจะให้เด็กล้างรถล้างให้ดูนะอันนี้อัตราส่วนผสมที่ใช้นะก็คือหนึ่งต่อห้าหรือหนึ่งต่อหกก็ได้นะอันนี้ก็มีปริมาณนะผมเทไปคร่าวๆนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปใส่น้ำเปล่าเดี๋ยวไปใส่น้ำแป๊บหนึ่ง ผสมน้ำแล้วนะอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหรือหนึ่งต่อหกก็ได้นะแล้วก็ใส่ในกระบอกพ่นโฟมนี่กระบอกพ่นโฟม อันนี้เอาสายพ่นมาเดี๋ยวพ่นให้ดู นี่เดี๋ยวจัดการให้ดูมันล้างตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมไม่เป็นไม่เป็นไม่ถามเลยมันนี่แต่นี่เป็นน้ำยาที่ผสมแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาพ่นโฟมให้ดูกัน นี่ เดี๋ยวพ่นจะทั่วคันเลย
I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright.
นี่มาดูนะหลังจากที่ผมพ่นไปนะไม่เกินสองนาทีดูคราบคราบขี้ที่มันออกมาเนี่ยดูคราบดำๆเนี่ยนี่ไม่ได้ถูเลยนะเนี่ยเนี่ยคราบดำๆออกมาเนี่ยเห็นที่พื้นจะเห็นเลยว่ามันเป็นคราบที่สกปรกที่มันไหลออกมาเนี่ยไหลออกมาน้ำยาตัวเนี้ยมันจะไปทำการสลายคราบแล้วมันก็ไหลออกมาอ่ะ หลังจากที่ฉีดโฟมไปแล้วอ่ะผมใช้น้ำแรงดันสูงฉีด เพื่อล้างโดยไม่ต้องถูมาดูว่าคราบหายไหมมาดูกัน
I'm feeling alright, baby. I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, I'm feeling alright.
ยังไงเยี่ยมจริงไหม เดี๋ยวให้ เด็กล้างรถมันล้างก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูว่ามันจะเกลี้ยงจริงไหมเดี๋ยวมาดูรอบคันเลยไป
Tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around
Your heartfelt wicked.
and say
It's too late to apologize.